อาจจะหมดแล้วก็จะลองหก โอ้โห แต่งหน้าก่อนแต่งหน้าก่อน ดูไม่หล่อ แต่แตน สิบห้าศูนย์โอ้จอสวยไป โอเคนะครับ ฮึบไอ้ ฮึบ โอเค มีรถไหมระวังรถนะ นี่นะครับ รถมารถมารถมา อ่ะเดี๋ยวลองกัน โห โคตรดีเลย เอออย่างเงี้ยขี่สนุกหน่อย ไอ้ลืมกำคลัตช์อ่ะแบบว่า ชินกับ quickshifter อ่ะ อืม แรงนะเนี่ย โอเค อ๋อมันมี traction มีอะไรด้วยเนาะเอ๊ะทำไมมันขึ้น เครื่องยนต์นะเกิดอะไรขึ้นนะ ชินกับการที่ว่าไม่ไม่มองกระจกเลยอะ เราต้องหันไปดูรถจริงๆอะ โอ้โหเกียร์แบบปักปักเลยวะ ไปซ้ายแล้วกัน ได้ปะ ซ้ายยากกว่าโอ้โห อย่าชนผมนะ <laughs> นี่เป็นไงเป็นไงโคตรแรง คันนี้แรงจริง นี่ Versys Sport อันเนี้ย แต่เรารู้สึกว่า ขับคล่องคล่องกว่า Ninja อี วี นะ Ninja ไฟฟ้า เอ้ยขอไปก่อนได้ไหม ขอไปก่อนได้ไหมโอ้โหตายละไปไม่ได้ ขาเราไม่ถึงวะ นั่งเขย่งวะ ตายละ เออเขาขอ โอเคพอได้ตัดก่อน โอ้โหเบรกตึกตึกตึกเลยอะ ส่วน option ก็ไปดู <laughs> รายละเอียดที่อื่นนะ ตอนนี้เราไอ้นี่ เดี๋ยวไงล่ะทีเนี้ย โอ้โหไปยากเลยเพราะว่าเราไม่ได้ไอ้นี่ข้างหน้าไงดูดิขาไม่ถึงต้องโหลดลง แบตก็จะหมดแล้วล่ะ ใช่ไหม สามโมงสี่สิบเจ็ด เฮ้ยไปไปไม่ได้เนี่ยถ้าเราไม่มุดอะไปยากอะเนี่ย เฮ้ยให้ผมไปก่อนดิชนผมดิ โอเค เออชึบชึบชึบ แล้วใส่ quickshifter นี่น่าขี่สนุก โอ้โหเนี่ยไปไม่ได้อะ เข้ายังไงวะเนี่ย มุดได้เปล่าวะ มุดมุดไม่ได้อยู่อย่างนี้ดีกว่า ไม่ได้เปิดไฟเดียวเลยคันนี้ก็ ดูดู เกียร์สอง โคตรแรงเลยครับ อื้อหือ เอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ยแต่คันนี้เขาจะเลี้ยวเข้าซ้ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ฮึบ เลี้ยวซ้ายมา โอ้โหเอาเรื่องว่ะ แซงไหมแซงไหมเอาไป ไปอยู่ เออร้อยสิบสาม สุดยอด ขี่สบายมากโอ้ย ไม่ปวดหลัง <laughs> คันนึงยังปวดหลังเลยอ่ะ สปอร์ตเนาะ เดี๋ยวยังไงอ่ะพี่น้อง ไปหมดเดี๋ยวไปหมด โอ้โห หมดเวลาแล้วสามวิสามวิสามวิ ใส่กันสองแล้วนะ คันนี้เขา ยังไงพี่ไป ไปไป เฮ้ยเขาเรียกโหมดจริงจัง <laughs> โอเค โอเคสบายมากเลยคันนี้ ถูกใจแล้วถูกใจแล้ว ฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเหยียบถุงเขาอย่าไปเหยียบถุงเขา โอเคครับ ก็เดี๋ยวแบตจะหมดอีกแล้วมั้ง ไปเจอกันใหม่ไปเจอกันใหม่ เฮ้ยเราต้องขี่ขึ้นในนี่เขาดีกว่านี่ขึ้นฟุตบาท ถ้าจำไม่ผิดปึ๊บปึ๊บ เกียร์มันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยว่ะ อีหยะ เราตัวเล็กไง ขี่ยาก
แล้วนะ
<laughs> โอ้ขี่โคตรสนุกเลยอันนี้
อันนี้ที่สนุก
เออมัน
ใช่ ขี่สบายด้วย
เวลาปล่อยคันเร่งเบรกอะไรเงี้ยเลี้ยวโอ้โหแบบดีดีดีครับขยับได้ไหมได้เนาะ ได้ไหม ฮึบ โอ้ขอบคุณครับ โอ้โหขี่ดีจริงๆ Versys นี่ ตามสภาพ อันนี้ก็จะเป็นของใน กึ่งไอทางฝุ่นใช่ไหมครับเนี่ย
นะครับ
อันนี้เป็นทางฝุ่นเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้จะเป็นสูบเดียวหกร้อยห้าสิบ
เอาสูบเดียวเหรอโห
ใช่ เป็นลูกโต
อืม โอ้สนุกมากโอ้ยเตะอะไร
อันนี้ก็ขี่สนุกเหมือนกัน
อืมคันใหญ่มากเลยอะ
ใช่ครับ
ไว้มีโอกาสคราวหน้า โหเข้าห้องแอร์ดีกว่าครับ
ข้างใน
<laughs>